ทำไมจะบอกไม่ได้
พ่อ
หัวมึงวิเศษวิโสมาจากไหน
พี่เบิร์ดขอโทษ
เป็นเทวดาฟ้าดินมาจากไหน
เฮ้ย
ใคร
พี่เบิร์ดบอกไม่ได้
เกือบตายแล้ว
บอกไม่ได้จ้ะ
ปะโถ่ย
มึงรอตรงนี้
แล้วมึงมาท้องข่าวบ้าน กูไม่อายเขาหรือยังไง
เดี๋ยวให้พี่เพอมารับ รอรอรอเลย เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน
พี่เบิร์ดบอกไม่ได้
บอกพ่อมา
พี่เพอ
อ้าว
เอ้า
ไอ้ไพร
นี่แกกลับมาแล้วเหรอ
มึงมองไปไหนมาเนี่ยฮะ
พ่อเรื่องทำไมพี่เพอร้องไห้อะนี่บอกไปตีลูกโตเป็นสาวแล้วมาตีมันได้ยังไง
มึงก็พูดเรื่อยเปื่อยไป
อะไรมันเรื่องอะไรกันเนี่ยดูที่เนี่ยน้ำหูน้ำหูน้ำหาน้ำตา
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว แต่ไม่ต้องสัญญากับพ่อนะ
เรื่องใหญ่
ถ้ามึงรู้เรื่องนี้ ห้ามมีโวยวายเสียงดังเด็ดขาด
อ่ะสัญญาสัญญาเรื่องอะไรพูดมา
กูอายเขา
แต่ข้าไม่บอกใคร
ในเวลานี้พี่เพลินน้องสาวมึง
อืม
มันตั้งท้องลูก มันท้อง
พี่พอท้องโอ้ยท้องกับใครอะไรหัวมันอะ
เบาเบาเบาๆ
มันท้องคาบ้านเนี่ยพ่อบอกได้ไงมันท้อง
ไอ้เบาเบาไอ้ไอ้ไพ
มันท้องแล้วใครจะไม่รู้
ชิบหายเสียงดังไอ้โวยวายไม่ได้นะเอ้า ไม่อายเขาหรือไง
แกแหกปากดังกว่าใคร
แล้วมึงจะพูดทำไมแล้ว
แล้วมันท้องกับใครอะ
กูถามมันแล้ว
โอ
มันไม่ยอมตอบกูเฮ้ยมึงมาก็ดีแล้ว
้ย เวน ตายแล้ว
ไพร มึงมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายไม่ใช่หรือไงไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ดีไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ดี มึงลองนึกสิวะ เพื่อนมึงคนไหน ที่มันรักมันชอบพี่เพลินน้องสาวมึงเนี่ยพอมีบ้างไหม
เฮ้ย มีสิพ่อ
มึงรู้เหรอ
นี่แล้วมันมาด้วย
มาด้วย
มา
ลากตัวมาให้กู
รอนี่ก่อน
เร็วๆ
โอ้ยเวน เผลอเว็บเดียวไปทำน้องท้องตอนไหนก็ไม่รู้ ก่อนมึงนะมึงเจอกูเนี่ยนะ ไหนมีเขาด้วยไม่รู้กวางหรือควายเลย เฮ้ ไอ้กล้วย นี่มาที่เลย
เฮ้ย
เฮ้
อะไรเนี่ย
มึงทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไง
อ้าวก็หมายความว่ากูรักน้องมึงไง
แต่มึงทำแบบนี้มึงทำไม่ถูก
เฮ้ยทำไมถูกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ
มึงมาบอกกูตอนนี้มันสายไปแล้วมึงรู้ไหมมันสายไปแล้ว
ไอ้เรื่องสายหรือไม่สายมึงจะมาโทษกูไม่ได้หรอกมึงพากูไปแชร์ที่อื่นเองนะ
มานี่มานี่มาดูผลงานที่มึงสร้างเอาไว้
อะไรวะ
มึงทำได้ยังไงจิตใจมึงทำด้วยอะไร นู่นมึงดู พิษเพลินท้อง เห็นไหม
โอ้
ไม่เห็นไหมนะ
หมูพากูไปทางอื่น อยู่ตรงนี้ไข่แตงโมจัดหาเขาแล้ว
พ่อครับ
ไหน
คนทำพิเพลินท้องกับไอ้กล้วยนี่ไง
เอ้ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้กล้วยเองเหรอถ้าอย่างนั้นยาย
อะไร
ไอ้กล้วย
ดูเลย
เอ
ไป
พ่อจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อ
ไปพ่อ
พ่อจ๋าพ่ออย่าทำ
อะไร
ทำไม
พี่กล้วยเลย นะจ๊ะ
ทำไม
พี่เพลินใจง่ายเองจ้ะพ่อ
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้นวะน้า
โอ้ยฟันหัวแม่ง
กูจะฆ่ามึงไอ้กล้วย
พี่กล้วย พี่กล้วย รีบหนีไปเดี๋ยวพี่เพลินจะรับผิดกับพ่อเอง
โอ้โห
พี่พาน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะนะ
ที่หมายแทงแม่งไป
ไอ้กล้วยมึงทำลูกกูท้อง
พ่อใจเย็นก่อน
ไม่ได้หรอกจ้ะพี่เพลิน ไหนๆเรื่องมันก็แดงขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
เราต้องตายด้วยกันสิน้อง
โอ้โห
ทำไมพูดอย่างนั้นวะนะ
เฮ้ย อ๋อ ไอ้กูก็นึกว่าเสียงอะไรนะดังแกรกแกรกข้างรั้วบ้าน
เฮ้ย
นี่มันขึ้นหาลูกสาวเองหรือไงฮะ
ข้ามาเก็บตำลึง
เอ๊ะ
เก็บตำลึง และลูกกูท้องได้ยังไง
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่ได้มึงทำมันท้องยอมรับมาสิดี
ไม่ได้ทำ
ไม่ทำมันท้องได้ยังไง
จะไปรู้มันไงเรา
ไม่รู้ไม่ได้ทำมันยอมรับมา
ไม่ทำ
ไม่ทำมันท้องได้ไงเล่า
กูจะไปรู้มันได้ยังไงเล่า
เฮ้ย มึงขึ้นเสียงกับพ่อกูเหรอ
เออกูกับพ่อมึงเนี่ยเนี่ย
ลูกผู้ชายก็ทำมันกล้ารับสิวะ
ให้พูดดีๆไม่รู้เรื่อง
ไอ้กล้วยยังไงฮะ
ไม่ยังไงหรอกไม่ได้ทำ
เอาก็มึงบอกมึงชอบมันมึงรักมันน่ะ
กูรักมันกูชอบมัน
เออมึงแอบมาทำมันท้องไง
มึงจะบ้าเหรอ
ก็มึงชอบแอบ
กูยังไม่เคยเข้ามาบ้านมึงเลยเนี่ยแม่งพวก
เอาแล้วมาท้องกับใครอ่ะ
ไม่รู้มึง
มึงต้องรู้
กูจะไปรู้เรื่องไงเล่า เล่นกันอย่างนี้กูไม่เล่นแม่งทุกคนนะ มาตั้งไกลหายมาเจอลิเกเล่นอย่างนี้ปวดหัว
ก็มึงก็ยอมรับมาสิ
เออ
ลิเกหาไปเป็นแสนมีอย่างที่ไหนนางเอกท้องเสือกโทษโจ๊ก
ก็มึงว่าน่าสงสัยนี่หว่า
เลวแท้ๆเลวแน่ๆ
ไอ้ไพ่เพื่อนมึงยังไง
ก็มันนี่แหละพ่อมันทำ
ยอมรับมาเว้ย
ผมไม่เล่นผมไม่เล่นแล้วผมจะเลิก
เอาไม่เลยแล้วไปยังไงอ่ะ
กลับบ้าน
เอามึงกลับไม่ได้เล่นพรุ่งนี้คืนนึงจิบเอ้ยบ้าเปล่าพรุ่งนี้อีกคืนนึง
ไม่เล่น
เอาไปเล่นแล้วแอคซะด้วยเป็นไง
พอลิเกคณะนี้เล่นกันสัวๆ
ตัวตัว คนที่ไหนอะฮะ
ภาษาไหนเนี่ย
พี่เพลินขำทำไมพี่เพลินเศร้าอยู่นะ
มึงมึงไม่ต้องมาไม่ต้องมาขายสื่อไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง
กูไม่ขายสือหรอกกูขายห้อง
ก็นี่ไงมึงขายห้องเข้ามาหาน้องกู
มึงจะบ้าไง
มึงทำมันท้อง
กูไม่ใช่ขุนแผนนะไม่วิชาสะเดาะกรด้วย มึงเล่นกันเธอสองคนนะกูไม่เล่นด้วยหรอก
เอาไม่เหลือไปไงอ่ะ
หายลิเกค่าตัวเป็นหลายร้อย เล่นเหลือสิบบาทยี่สิบบาท
เฮ้ยนี่ดอกดินนะเฮ้ยดอกดิน
เออ
ส่งเดชส่งเด้าจะดอกทงดอก
<laughs>
ดอกกระทงดอกกระอะไรก็เรื่องของมึงเถอะ
มึงมาคุยก่อน
แม้มึงก็ส่งให้มันด่ากูนะ
ดอกดิน
ผมไม่สนใจ
อ่าถ่ายรูปกูให้มึงมานี่ไปถ่ายรูปทำไม
หายไปยืน
ผมเห็นกล้องไม่ได้
ไอ้เรื่องที่ควรทำไม่ทำ
ผมไม่เล่น ดู เขาหลังถ้าเกิดดอกดินออกไม่ต้องดูนะแม่ ไปซื้อน้ำซื้อข้าวซื้ออะไรในงานวัดกินไม่ต้องดูนะ
ไอ้ห่า ยุก็ต้องเดทได้ไงน่ะ
ไอ้ไอ้บิ๊กด้วยนะ
เอาทำไมอ่ะ
ลิเกอย่างเงี้ยลิเกถูกๆหาที่ไหนก็ได้
แล้วเอาไอ้ไปให้เขาดูลิเกศรรามให้ดูใครฮะ
ดูน้องเต๋าเนี่ยแน่
มึงมีคณะมึงได้เหรอ
เล่นกงกงเนี่ยไม่มี
กงกง
ไม่มีเฉ
คนที่ไหนกงกงวะ
ไม่ใช่
ไปนั่ง
มีคณะเหรอ
มี
คณะอะไร
ตั้งกับพี่กูเต่าออสกอดคอล่ม
เออ
แค่ชื่อคณะก็จะไปไม่รอดแล้ว
นี่ ชื่อหน้าไปไกล
เอาหลังไม่ต้องมาดูนะแม่มี
เฮ้ยเขาเรียกมึงอ่ะ
อะไร
เนี่ย เอาไหม
พี่โรด
เขาเรียกพี่โรจน์เขาเรียกมึง
เขาโกรธใครก็ไม่รู้เขาพี่โรด
เขาชื่อพี่โรจน์
พี่โรด พี่โรดพี่โรดไม่ต้องดูนะดอกดินกับไอ้บิ๊กอะ นิสัยอย่างนี้ พี่ไปดูคณะอื่นมาเนี่ยพี่เคยเจอไหมลิเกเล่นอย่างเงี้ย
มึงไป เขาไม่เคยไปดูคณะอื่นหรอกเขาดูคณะเดียว
ไม่จริงอะ
ทำไม
ดังจะตายดังกว่ากูอีกลิเกรู้จักทุกคณะเนี่ย
ทางล่วงแล้ว
ประชดประชัน
หายลาบจะลอย
เขาก็ไป survey ที่อื่นบ้างเป็นไร
ถ้าลิเกอย่างนี้อย่าไปดูนะไปหาดูที่อื่นได้มีเยอะแยะ
แล้วเป็นยังไงไอ้กล้วย
มีอย่างที่ไหนนางเอกท้องโทษโจ๊ก ผมไม่เคยได้นางเอก
และที่มึงได้ได้มาอะไร
โดยมากผมจะได้แค่คนดูเนี่ยเนี่ย
ใครวะน่ะ
ไอ้พิทักษ์ภัย
เออตบหัวรูปหลัง
อะไร
ถ้ามาพูดดีกูอีก
เออ
มึงยอมรับมาเลยมึงทำมันท้องจะได้จบจบเคลียร์เคลียร์ไปเลย
มันจะได้จบจบมึงฟังกูจะให้จบก่อน นะ
อะไรกัน
ถ้าเกิดกูไม่แน่จริงกูไม่มายืนล่อเป้ามึงงี้หรอก
กูจะแทงให้ไส้แตกเลยนี่ไง
เออนี่มึงเชื่อกู
ทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
แต่ว่ากูช่วยหาให้ได้มีเหรอถ้าเกิดกูทำท้องมึงท้องแทนที่กูจะยอมรับเพราะกูรักน้องมึง
เออ
ถูกไหม
เออมึงต้องรับเพราะมึงรักเขา
ใช่
แต่มึงไม่ได้ทำแน่
เออ
แล้วใครวะ
กูช่วยหาให้
ใครวะ
บ้านมึงมีใครที่เป็นผู้ชายมั่ง
คนในบ้านนะ
อืม
มีกู
อืม
มีพ่อกู และไผ่
ไอ้ไผ่นี่ใคร
กูนี่ไง
จะนับทำไมล่ะ
งั้นเหลือสองคนกูกับพ่อกู
อืม มึงก็หรือคนที่ทำพี่เพลินท้องมึง
ใคร แน่ๆเดี๋ยวฟันหน้าเลย
มึงไม่ทำแน่เพราะว่ามึงรักกับน้องกู
แล้วกูเป็นพี่มันทำได้ยังไง
คนที่ทำน้องมึงท้องหรือจะเป็นพ่อมึงวะ
ไอ้กล้วย นี่ปากไม่ดีพาจมูกเจ็บไปด้วยนะมึงไง
ก็ให้มันเจ็บไปเถอะมันอยู่ใกล้กัน
หมายความว่าไง
เอาก็พ่อมึงเป็นคนใหญ่คนโตนะเวลาบ้านนู้นบ้านนี้มีงานเนี่ยเขาต้องมาชวนพ่อมึงไปงานด้วยมีการมาถึงพ่อมึงพอถึงวันงานปุ๊บเนี่ยพ่อมึงก็ไปงานพอไปถึงงานปุ๊บคนนู้นส่งเหล้าให้คนนี้ส่งเหล้าให้เมาไม้กลับมาบ้านนะมาเคาะประตูให้น้องมึงมาเปิดประตู
เออ
แล้วน้องมึงเนี่ยรูปร่างอาจจะเหมือนพี่สั่งแม่มึงก็ได้
เฮ้ย
นะพอพ่อมึงเห็นน้องมึงปุ๊บนึกว่าแม่มึงขึ้นมาว่าไง
เฮ้ย หรือจะจริงวะ
อืม
นี่นะ ถ้าเป็นอย่างที่มึงพูดจริงๆเลือดก้อนเดียว
อืม
โยนให้หมามันกินไป
โอ้โหก่อนขนาดนั้นหมาจะกินหมดแล้ววะ
มาดิมาดิไปเข้าไปเข้าไป ถ้าใช่นะเดี๋ยวฟันที่หัวแบะเลย
เออ
ที่ไหนได้มาโทษคนนู้นคนนี้เขา ทำซะเอง สตอสตอ เดี๋ยวมึงดูกู พ่อแล้วพ่อ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
อะไรอะไรโอ้โหนี่ไงไอ้ไผ่
เป็นไรไป
อะไรวะ
เห็นไหมพอตกใจฟ้ามีดฟ้าไม้เนี่ยเขาเรียกว่ากาสันหลังหวักพอวัวบินผ่านผวา
ที่ผายเขามีแต่ วัวสลังวากาวิหารวะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เอาเกือบอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ
บ้าอะไรขึ้นมาอีก
ไม่บ้าไม่บ้า
แล้วไง
ถามเลยวางวางวางพ่อลูกกันวางคุยกันมือเปล่าเออถามเลยหน่อย
อ้าวมีอะไร ถามอะไร
เวลาจะปลดทุกข์ไม่ไปปลดนอกบ้าน
มึงก็ถามเจ้ากล
อ้าว
บ้านของกูมีให้ปลดนอกบ้านกูปลดในบ้านของกูไม่ดีกว่าหรือไงวะ
โอ้โห
เข้าเขาเข้าเขา
อะไร
แล้วปลดในบ้านไม่อายลูกอายเต้าหรือไง
มึงจะไปอายใครเขาแล้วก็พ่อลูกด้วยกันทั้งนั้น
โอ้โห ตายแล้ว
ไม่อายใครเลย
พ่อ
ฮะ
สมใจไหม
สมใจอะไร
แกทำได้ยังไงจริงจะทำอะไรก็แกทำให้เพลินมันท้องเนี่ย
กูทำพี่เพลินท้อง
ก็ใช่
ใครบอกมึง
ไอ้กล้วย
ไอ้กล้วยไอ้ปากหมา
พูดและอยากหอนเลย
แม้มาบ้านกูวันเดียวอยู่ให้พอลูกทะเลาะกันได้
อ้าวแล้วทำไมข้ามาวันเด็กแกโทษก็ได้
ก็มึงคนนอกบ้าน
เอาแกคนในบ้านไม่ใกล้ว่าข้าไง
เถียงคำไม่ตกแค่
เออตกแค่ก็ไม่เจ็บอะไรมาก
ไอ้น้อง
น้องพ่อมึงเลย กูพ่อมึง
ทำเปล่าล่ะ
กูทำได้ยังไงไปขันทีมาตั้งแต่ยี่สิบแล้ว
จริงนะ
เออ
แน่ขันทีจริงด้วย
นี่มึงอย่ามาพูดจาอย่างนี้เลยไผ่
พี่เพลินยิ้มเลย
กูยิ่งสงสารมันอยู่
พ่อ
มึงมาช่วยกูหาวิธีดีกว่านะ
แล้วใครแล้วจะไปหาที่ไหนล่ะ เอาอีกแล้ว
อะไรกัน
มันจะถีบล่วงแล้วอีกแล้ว
มึงถีบอะไรเนี่ย
มึงจะหาเลยมึงมาบอกพ่อกูทำเนี่ย
ไอ้จ้องจะถีบแต่กูกูคนไม่ใช่จักรยาน
มีอะไรอีก
มานี่สิคะนี่ค่ะมานี่
ไม่อยากฟังแล้ว
นี่สิคะ
แน่ๆแอน
มานี่สิคะคนดีมานี่
ไอ้กล้วยอะไรแล้ว
นี่ นี่พ่อ
อะไร
ฟังข้านะ ไอ้เรื่องพันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอาย
เออ
อาจจะปรึกษาคนในบ้านไม่ได้เพราะอายกลัว
เหรอ
แต่อาจจะปรึกษาคนนอกบ้านได้
เออความคิดมึงดีนี่หว่า
อืม
มันอาจจะอายพ่อกับ
เออ
ใช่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 
พี่ แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวผมถามให้
มึงถาม
ผมคนนอกบ้าน
และให้รู้เรื่องไงนะว่าใครเป็นผัวเดี๋ยวกูจัดการเองนะ
ดูดูมัน ก็ไม่กระเมียนนะดูเลย ก็เข้าไปเลยสิ
พี่เพลิน
จ๋า
Merry Christmas
เนี่ย ไม่ต้องคิดบัตรเร็วถามว่าท้องกับใคร
ขอบคุณจ้า
พี่เพลิน
จ๋า
ท้องไง
ท้องจ้า
โอ้ กินอะไรเข้าไปอะ
เออกินทั่วไปแหละจ้า
กินทั่วไปเหรอ อ่าพี่ก็ถามไม่งั้นแหละไม่อยากให้เครียดอยากตลกตลก อืมพี่เพลินไอ้ที่ว่าเราท้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกจากมนุษย์อะไรนักหนาหรอกมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะแต่ว่าเราอะต้องรู้ว่าใครอะเป็นคนที่ทำเราท้องว่าพี่เพลินก็รู้อยู่แก่ใจอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องบอกกับคนในบ้านได้พี่เพลินไม่อึดอัดหรอพี่เพลินบอกกับไอ้ภัยไปสิ
พี่เพลินบอกกับพี่ไผ่ไม่ได้จ้ะ
พี่เพลินบอกไอ้ภัยไม่ได้พี่เพลินก็บอกกับพ่อ
บอกพ่อยิ่งไม่ได้เลยจ้ะ
บอกไอ้ภัยไม่ได้บอกพ่อไม่ได้บอกพี่ได้ไหมน้อง
พี่เพลินก็บอกไม่ได้จ้ะ
บอกพี่ก็ไม่ได้ทำไมล่ะกลัวพ่อจะอายเขาไง
ไหนเตะซ้าย
ไอ้ทิพาย ไม่ไปเอามาก็เลาะมาหากูเลยเนี่ย
ตายไหมมึงตายไหม
ฮะ
ไปเลยออกไป
พี่เพลินบอกพ่อไม่ได้
เอ้ยเอ้ย
บอกใครไม่ได้อยู่ไปก็อายเขาอย่าอยู่เลย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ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  เฮ้ย พ่อหยุดก่อน
อะไรนะ ฮะ
พี่เพลิน เรียกชื่อใครอ่ะ ผัวเองเหรอ ใครบอกพี่มา ใครไม่เป็นใคร
พี่เพลินบอกก็ได้จ้ะพี่
ถ้าเป็นผัวเองบอกพี่
คนที่ทำพี่เพลินท้อง ที่แสนคำเมืองจ้ะ
อ๋อ ไอ้แสงเข้าเมือง
อีแสงเข้าเมืองเหรอ ไอ้โอ้ยเจ้าชั่ว ไอพี่เพลิน โอ้โห
สร้างความโกรธแค้นให้กับเจ้าไพผู้เป็นพี่
อุ้ยชั่ว